ช่างตัดแต่งพื้นเท้าให้กับน้องนะครับ เพื่อที่จะลดการสะสมความอับชื้นที่พื้นเท้าของน้องนะครับ เวลาที่น้องไปเดินเหยียบ น้ำเหยียบพื้นลื่นๆนะครับ มันจะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไว้ แล้วก็ไม่ลื่นเวลาที่เดินบนพื้นกระเบื้องด้วยครับ
หัวก่อน
แล้วก็ตัดแต่งขนบริเวณ ท้องน้อยของน้องด้วยนะครับ เพื่อลดความอับชื้น แล้วก็เวลาที่น้องฉี่มันจะได้ไม่เลอะตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ ได้ดูแลง่ายไม่มีกลิ่นอับด้วยครับ เพราะว่าถ้าเป็นสุนัขตัวผู้ส่วนใหญ่จะฉี่แล้วก็เลอะตรงบริเวณท้องของน้องเองนะครับ ถ้ามีขนตรงนี้เยอะๆแล้วเกิดการหมักหมมน้ำฉี่ของน้องเองมันจะมีน้ำสีขาวขุ่นออกมาจาก ถุงหุ้ม จุกกระจูของน้องตัวผู้นะครับ ของน้องหมาตัวผู้จะมีกลิ่นคาวด้วย
นี่ไงอยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็มีสีขาวขุ่นเห็นไหมครับ
เห็นไหมเนี่ย
นี่อย่างนี้เลยเห็นไหมครับมันจะเกิดการเกิดจากการสะสม สิ่งสกปรกเป็นน้ำหมักหมมนะครับ จะเป็นน้ำจากฉี่ของน้องเอง หรือว่าเป็นน้ำอสุจิก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีกลิ่นคาวของของน้ำอันนี้นะครับ พี่ช่างจะซับออกมาออกให้นะครับ แล้วก็เวลาล้างพี่ช่างก็จะปิ้นล้างเอาจุกกระจูภายในของน้องล้างให้สะอาดด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะมีกลิ่นคาวติดตัวน้องนะ นี่เป็นวิธีการดูแล
อันนี้ต้องหมั่นทำประจำไม่งั้นมันจะไม่หายนะคะ
รักษาความสะอาดให้กับสุนัขตัวผู้นะครับ ต้องล้างเอาตรงส่วนจุกกระจูของน้องให้สะอาดด้วยนะครับ ถ้าใครมีเลี้ยง สุนัขตัวผู้ก็จะต้องดูแลส่วนนี้ด้วยนะ ต้องทำเป็นประจำทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องนะครับ ตอนก่อนน่ะมีคนสงสัยว่า อ่า พี่ช่างทำอะไรกับน้องเขากับน้องหมาหรือเปล่า น้องหมาตัวผู้กลับไปเนี่ย มันก็ยังมีน้ำไม่สีขาวขุ่นไม่ออกมา เกิดจากพี่ช่างทำอะไรรุนแรงไหม อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะเกิดจากการหมักหมมน้ำ อ่าฉี่ของน้องเอง หมักหมมในส่วนของจุกกระจูของน้องเองนะครับ มันไม่ไม่ได้ล้างทีเดียวแล้วหมดไปนะ มันต้องล้างอยู่สม่ำเสมอนะครับ ถ้าเราอาบน้ำให้น้องสองสัปดาห์ครั้งก็ต้องล้างให้น้องทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นก็จะมีน้ำหมักหมมพวกนี้อยู่ด้วยครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับ ตัดแต่งขนหู ตัดเล็บเช็ดหูสางขนเสร็จแล้วจะพาน้องไปอาบน้ำครับ ต้น ที่ตัดแต่งขนบริเวณใบหูนะครับ เพื่อจะลดความอับชื้นลดการสะสมสิ่งสกปรกนะครับ จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายด้วย แล้วก็ขนหูที่ยาวๆเนี่ยถ้าเราอาบน้ำโดยที่มีขนหูยาวๆมันอาจจะนำพาน้ำเข้าสู่ช่องหูของน้องได้นะครับ อาจจะเป็นขนน้ำหนวดได้ด้วยนะพี่ช่างก็จะตัดแต่งขนบริเวณส่วนนี้ให้ด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าน้องดิ้นเนี่ยต้องระวังเลยนะ ใบ trimmer ใบปัตเตอร์เลียนเรามีความแหลมคมมากนะครับ อาจจะบาดหูน้องได้ต้องช่วยกันจับไม่ให้น้อง ดิ้นนะครับ เสร็จแล้วพี่ช่างก็จะ เช็ดทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องนะครับ เพื่อที่จะเอาขี้หูสะสมนั้นออก นิดเดียวลูกนิดเดียวน้องดิ้นแรง พี่ช่างเช็ดหูให้กับน้อง chowchow นะครับ เช็ดจากภายนอกให้สะอาดก่อนนะ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกเข้าไปในช่องหูของน้องนะครับ จากนั้นค่อยเช็ดภายในช่องหูนะ ควรจะหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ป้องกันไม่ให้มีขี้หูสะสม ป้องกันการเป็นยีสต์ในช่องหู แล้วก็ ลดอาการคันหูของน้องนะครับ ถ้าเกิดมีขี้หูสะสมเยอะๆมันก็จะเกิดอาการคันหูได้ครับ พี่ช่างตัดขนรอบๆหูออกให้แล้วนะครับ ขนที่ใบหูนะพี่ช่างตัดออกให้หมดแล้วนะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้น เราจะได้ดูแลง่ายด้วยนะครับ ลดการสะสมของขี้หู เพราะว่าขนที่มันอุดตันอยู่อาจจะบดบัง นะครับทำให้เกิดการหมักหมมที่หู แล้วก็ อาจจะนำพาขนเอ่อขนน่ะอาจจะนำพาน้ำเข้าไปในช่องหูของน้องได้นะครับ ถ้าเกิดมี ตัดขนเสร็จแล้วเราก็จะพาน้องไปอาบน้ำกัน <laughs> แสดงว่าน้องกินน้ำแล้วก็อาหารนะ มันจะเลอะอยู่ใต้คางเห็นไหมครับ จะมีใต้คางของน้องนี่จะมีคราบน้ำคราบอาหารเยอะเลยนะ เห็นไหม ช่างจะขัดส่วนนี้ให้นะครับ ใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรในการดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมาน้องแมวที่มาใช้บริการนะครับ แชมพูเราจะช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจใช้บริการหรือว่าสนใจใช้ผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของเราติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ จะหมักให้ทั่วตัวนะครับ ก่อนใช้แชมพูเราจะผสมน้ำนะครับละลายแชมพูก่อนที่จะใช้นะครับ มันจะได้ไม่ตกค้างจุดใดจุดหนึ่งของผิวหนังของน้องมากเกินไปนะครับ ไม่งั้นอาจจะเป็นผื่นแดงผื่นคันได้นะครับ แต่แชมพูของเราเป็นสูตรสมุนไพรไม่ต้องกลัวเรื่องการเกิดผื่นแดงผื่นคันนะครับจะปิดต่อมเหม็นให้น้องด้วยเพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวน้องนะครับ ไม่ให้มีกลิ่นคาวติดตัวนะครับ อันนี้เราจะยกก้นน้องขึ้นแล้วก็ค่อยๆบีบไล่ออกมาเห็นไหมครับ น้ำที่ออกมาจะเป็นน้ำที่อ่ากลิ่นมีกลิ่นคาวนะครับ เป็นสารคัดหลั่งที่ต่อมเหม็นสร้างขึ้นนะเป็นกลิ่นเหม็นจากของ ตัวสุนัขเองนะครับ เราจะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนะ ติดต่อนัดหมายจองคิวล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ รายได้ส่วนหนึ่ง
รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะ เสร็จแล้วนะคะ ชาวชาวสองตัวมาอาบน้ำสระขนตัดเล็บ เช็ดหูตัดขนเท้าขนท้องขนก้นนะ พี่ช่างก็ทำให้เรียบร้อยแล้ว นี่ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะ
พี่ช่างตัดแต่งขน หูขนเท้าขนท้องขนก้น
พี่ช่างแต่ตัดแต่งขนหูขนเท้าขนท้องขนก้นให้เสร็จ
ลดความอับชื้น
ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลดความอับชื้นนะคะ
ดูแลรักษาความสะอาด
ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายด้วยนะ โอเคค่ะ กลับบ้านได้ น่ารักไหม